นี่มาแล้วครับ เดินลูกเดินโอ้ยหมานครับหมานอีกแล้ว ครับก็กับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผมนะครับเยาฟิชชิ่ง ชาแนลคือเก่าครับผมวันนี้กสิพามาหาอยู่หากิน อยู่ข้างคลอง ริมห้วยริมบึ้งนะครับ อยู่ติดติดบ้านนี่นะครับเนาะนะครับ อยู่ตำบลกุศลอำเภอทะลักจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมเด้อ ผู้ใดว่างก็แวะมาเล่นได้นะครับ เด้อนะครับ มาขอปลากดเป็นหมู่กันนะครับเนาะวันนี้มา มากับอันยูทูบเบอร์ช่องใหญ่เพิ่นคือเก่าครับผม ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่เพิ่นนะครับ ผมนะครับเนาะ นะครับเพิ่นกำลัง
กำลังเคาะ
กำลังเคราะห์อยู่นะครับ <laughs> กำลังวิเคราะห์อยู่นะครับ
กำลังวิเคราะห์อยู่
วันนี้อากาศก็ครึ้มนะครับวันนี้อากาศครึ้มแห้งบ่ฮู้ว่าสิเข้าคือบ่นะครับเนาะนะครับ ก็ติดตามกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้นะครับก็มีเหยื่อเด็ดมานะครับเนาะมื้อนี้ วันนี้เราจะมาเล่นตับไก่กันนะฮะเดี๋ยวจะพาไปกินตับนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินตับเนาะนะครับวันนี้ ตกปลาด้วยตับไก่นะครับ มันสิได้หลายได้น้อยปานใดนะครับ
นะครับตับนะครับเด็ดตับ
นี่ครับผม
นี่ตับไก่ครับ
นะครับ มันหมานแล้วครับมันหมานแล้วนะครับ ผม ตับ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 
วันนี้ไปกินตับเด้อ
<laughs> นะครับจะได้กะ ไปลุยกันเลยครับ <laughs> นะครับลุยกันเลยนะครับผม นั่นครับมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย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 งาใหม่คือหลายสิเนาะ นะครับมันมานแล้วครับมันมานแล้ว นะครับ ผมกะหมานแล้วนะครับเนาะแต้มแรกของเฮานะครับ แต้มแรกของเฮานะครับ ผมหมานแล้วนะครับเนาะนะครับ ผม ตามกันต่อครับ ผมตามกันต่อ นะครับ ตามกันต่อเนาะ สิมีตัวใหญ่เขาบอเนาะครับคล้องนี่ โอ้ติดใหม่ครับ ติดไม้นะครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะ <laughs> นะครับก็ใหม่นะครับเมื่อกี้ <laughs> ไป น่านมาแล้วครับมาแล้ว มาครับมันมาต่อครับตามกันต่อ ไป ไป โอ้ย ติดหญ้า บ่ติดครับบ่ติดติดหญ้าครับผม นะครับหญ้าไม้แล้วครับผม ใหม่หลายแห้งครับพี่น้อง ถิ่มลงกับอันเนี้ยถิ่มลงยังไงกับอันเนี้ย แน่นอนแห้งนะครับ เรามึงไม้นี่มึงเป็นจะได ถิ่มลงอีกกับอันเนี้ยอีกเลยโอ้ย นะครับ ไม้ก็สวยอยู่ครับผม แต่ว่าที่มีกิ่งไม้ยิงถึงนะครับจะเสียจะไดเนาะ ตามตามกันครับผม นะครับตามกันต่อเนาะ งาใหม่ก็ไล่ครับ <coughs> สิได้เฮยบอ สิได้เฮยบอพี่น้องสิได้เฮยบอ ดัน ไป จวด เอื้อเอ้ย ข้างาใหม่ครับผมรูดแท้ๆขัดเป็นแนวนี้ ครับ ปรากฏหน่อยครับปรากฏหน่อยครับผมปรากฏหน่อย เดินลูกเดิน ไป <coughs> ไงไอ้สาวได้เดิน ไป ลากแก้วเง่าทีล่ะเอ้ยจะปรากฏหน่อยครับมองนี้ ปล่อยครับตัวนี้นะสิปล่อยเลยครับ ก็จะงาใหม่บาด อึ๊บ นะครับตัวหน่อยเนาะบ่เอานะครับเนาะ ตัวหน่อยครับตัวหน่อยบ่เอา ครับตัวหน่อยก็ปล่อยแล้วเด้อครับ หน่อยแห้งนะครับ เอา เดินลูกเดิน จวด จวด ปลาเข็งหน่อยว่า จวดพี่น้องจวด โอ้ ย บ่ถือครับบ่ถือถืองาใหม่ <laughs> ไป เดินลูกเดิน บ่ถืออีกครับ โอ้ย นะครับบ่ถือนะครับเด้อ ข้าจะงาใหม่ครับ ใหม่ครับใหม่ครับ ไป โอ้ย บ่ถือครับป้าหน่อยครับ งาที่แม่นป้าหน่อยแล้วครับผม บ่ติดอีกครับ ไป เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ป้าหน่อยครับป้าหน่อยเนาะ ครับ มิสเตอร์ขยง โอ้ยขางาใหม่ ปลาขยงนะครับเนาะขยงหน่อยปล่อยปล่อยครับปล่อยบ่เอาครับ ไป นั่นครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มันหมานครับมันหมาน ตามกันต่อนะครับเนาะ อือโอ้ยบ่ติดครับบ่ติด ไฟอือๆเลยครับ <laughs> เอาแล้วปลายังกินเนี่ยนี่ โอ้ยปลาเข็งครับ <laughs> ปลาหมอนะครับปลาหมอ ตามกันต่อครับตามกันต่อ ปลาขะแยงหน่อยบู๊ล่ะ ปลาขะแยงหน่อยนะครับ มีแต่ปลาหน่อยแท้ เออ ซ้ำนี่ก็คืออยู่ครับคืออยู่คืออยู่นะครับ คือแล้วครับคือแล้ว มีแต่ปลาหน่อยแท้ เออ ซ้ำนี่ก็คืออยู่ครับคืออยู่คืออยู่นะครับ คือแล้วครับคือแล้วไป เดินลูกเดิน เดินลูกเดินนะครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มา เดินลูกเดิน เดินลูกเดิน นาน มาแล้วครับมาแล้ว แก้วแก้วครับแก้ว ตามกันอีกครับตามกันอีกสิมีจักโตเนาะหมองนี้เนาะ ไป เดินลูกเดิน โอ้ บ่ติดครับบ่ติด เดิน โอ้ยปลาเข็ง <laughs> อืม บ่ติดครับ ไป ไป อืม บ่ถือครับบ่ถือ ไป โอ้ยปลาเข็งครับปลาเข็ง ปลาเข็งนะครับปลาเข็ง ที่มีแต่ปลาเข็งเนาะนี่เนาะ อืออุ้ยบ่ถือครับเอาไหมไหมครับ ตัวนี้นะซีเมนต์ปรากฏครับผม ไป นี่จะปลาเข็งแถบอ ที่โพดแท้ โอ้ย บ่ถืออีกเลย ไป ปลาหมออีกแล้วนะฮะ เกมเลยกันแนวนี้ <laughs> ครับก็ ย้ายมาอีกเนาะครับเนาะ ย้ายมาไต่น้ำไหล สิมีบ่นะครับหาใส่จัมโบ้เบิ่ง น้ำคือไหลเนาะบาดนี้เนาะ ตาย น้ำไหลครับ ตกบ่ได้เลย <laughs> น้ำไหล ครับเดี๋ยวหาหมองก่อน หาจุดยืนก่อน <coughs> อุ้ย เกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่แต่กาใหม่ มาครับปลากดเล็กมาแล้ว มันหมานครับมันหมาน ไป เดินลูกเดิน โอ้ บ่ถือครับบ่ถือ น้ำไหลบริกินครับผม <laughs> ไป ถือแล้วครับป้ายังไม่ทันหลุดเด้อ แต่ว่าก้อหยาครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ไป โอ้ย <laughs> ถือของใหญ่ครับ <laughs> เอาไหมครับเอาไหม บ่ทันครับบ่ทัน โอ้ยหญ้าหลายแห้งครับ <laughs> ไป น่านมาแล้วครับมาอีกแล้วครับ เอามาอีกบ่ มาอีกบ่ครับผม ไป เดิน ปลาอย่างน้อเนี่ยเนาะ ปลากดครับผมโอ้ยหญ้าหลายครับผม มันมานครับมันมาน ตามกันต่อนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม สิพอของใหญ่บ่ โอ้ปลาเข็งใหญ่เว้ย <laughs> เข็งใหญ่เข็งใหญ่ ไป เดินลูกเดิน เดินลูกเดินเอ้ย แก้วครับแก้วอีกแล้ว ไป โอ้ย ติดหญ้าครับติดหญ้าหญ้าหลายแห้ง ครับเบ็ดขาดเนาะ <laughs> ไป เดิน โอ้ยหลุดครับหลุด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  เดิน นี่มาแล้วครับ สวยๆงามๆครับรอบนี้ เอ้ย เอ้ย เบิดไงกับซ้ำนี่แล้วครับ <laughs> มันหมานครับมันหมาน ไป ไป เดินลูกเดิน เดินลูกเดินโอ้ยหมานครับหมานอีกแล้ว ไป ไป นี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เดินลูกเดิน ไอ้ เอ้ย แก้วครับแก้ว ไป ไป เดินบอเดินบอ เดินบอโอ้ยปลาขยงหน่อย <laughs> นะครับปลาขยงเล็กนะครับ นะครับ บึง บึงนะครับเนาะ <laughs> ยักษ์บากเบ็ดผู้เฒ่ายักษ์บากเบ็ด <laughs> นะครับ ก็ได้เวลากลับแล้วเนาะครับเนาะ ค่ำแล้วนะครับ <laughs> มาช่วง บ่ายสองกว่านะครับเนาะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับมาเล่น กลับมาเบิ่งผลงานกันครับผม นะครับผลงานเนาะนะครับ พอแล้วแรงอยู่ครับผม มาก็ได้อยู่นะครับเนาะคันอยู่เพื่อนกับบ่ได้หยังนะครับ <laughs> พอได้เฮ็ดกับเขาวก็เอานะครับ ผ่านอยู่ครับมื้อนี้ผ่านอยู่นะครับก็ พอกันคลิปหน้านะครับเนาะนะครับเยาฟิชชิ่งที่พาไปตกปลาอยู่หม่องใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ให้เย้านำแน่เด้อนะครับผมผู้ที่เขามาชมใหม่กันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งนะครับขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ